สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ เรานำงาน สอง ไซส์ สอง ขนาดที่มีลักษณะคล้ายกันมาให้รับชมค่ะ ก็คือลาย บับเบิ้ล นะคะ ขนาดไซส์ สามสิบคูณสามสิบ แล้วก็ลาย แคทฟีต ค่ะ ขนาดไซส์ ยี่สิบคูณยี่สิบ ค่ะ ซึ่งทั้งสองลายนะคะ จะมีลักษณะวงกลมเล็กและใหญ่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวค่ะ ตัวงานดูเรียบง่ายนะคะ แต่มีเสน่ห์เพิ่มความน่าสนใจให้กับผนังบ้านค่ะ ช่วยระบายอากาศได้เข้ากับการตกแต่งบ้านยุคใหม่ โดยเฉพาะแนวโมเดิร์นมินิมอลนะคะ ช่องลมวงกลมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติและสิ่งน่ารักรอบตัวนะคะ ตั้งแต่ฟองอากาศไปจนถึงรอยเท้าแมวค่ะ ผสานความเรียบง่ายความขี้เล่นได้อย่างลงตัวค่ะ ช่วยให้ผนังบ้านดูมีชีวิต มีแสง มีลม และมีเสน่ห์ไม่เหมือนใครค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Inbox Page หรือแอดไลน์ฝ่ายขายโดยตรงได้ที่ ศูนย์ หก สี่ สอง ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ แปด ค่ะ